สวัสดีค่ะวันนี้มาอยู่กับน้องวิวอีกแล้ววันนี้พี่ฮิงพามาเดินงาน เอองานอะไรนะงานโอท็อปใช่ไหม อืม นี่นะคะอยู่ หน้าอำเภอบ้านกรวดนะคะ ใครจะมาก็มาได้ วันนี้เป็นวันแรกแล้วก็ จบวันที่เท่าไหร่นะสิบสี่ป่ะ ใช่ไหมมีงานมีเจ็ดวันนะคะทุกคน ความจริงเขาตั้งหลายวันแล้วแหละแต่ว่าเริ่มงานจริงๆคือวันนี้นะ นี่ โอ้ เก่าเท่เดินชนอีก อันนี้เป็นร้านข้างถนนนะคะนี่อยู่ข้างถนนอย่างนี้เลย ของเล่นก็มีเสื้อผ้าก็มี อยากได้อะไรคะพี่ฮิง
ไม่อยากได้กลับบ้าน
เอ้า เพิ่งมาไม่ถึงสามนาทีพากลับบ้านแล้วนี่ขนมพ่นควัน มีด้วยนะคะ กินเปล่า
เรามากินกันละเม
กินไหม กะละแมก็มีนะคะ น่าอยากได้ไอ้ อมยิ้มอ่ะ อยากกินอมยิ้ม ผลไม้อบแห้งก็มี เต้อยากกินนี้ เต้งเต้งอยากกิน
ไม่
อยากได้ อยากกินอันนู้น อยากกิน
เราเดี๋ยว
หัว
รู้ว่าอะไรของหวานเนี่ย
หัวอยากกิน มือ
กินอันนี้ไหม
ขนมเบื้องไส้ยืดนะคะ
ฮะ
อะไร
กินอันนี้ไหม
อันนี้เป็นทางเข้านะคะทุกคน
ข้างในมันไม่มีอะไรอ่ะไปเข้าดูดิ
ก็เข้ามาดูเฉยๆนี่แหละ
มันมีไอติมด้วย
กินเต็มปะล่ะ
ไม่
ลิฟต์อีกแล้ว
ไม่กิน
ช็อกโกแลต
เฮ้ย
มีเครื่องเล่นด้วย ตอนนี้เราก็เข้ามาข้างในแล้วนะคะมีให้นมแพะด้วย นี่ เครื่องเล่น มีม้าหมุนชิงช้าสวรรค์อะไรนะรถไฟ จะเอาเด็กๆมาปล่อยก็ได้นะคะ
เดินเล่นสิมานานอย่าง
มาสักพัก
แล้วไหนว่าไม่กิน ไหนว่าไม่กิน ที่รักไหนไหนไหนว่าไม่กินคะ เออแซ่บป่ะ เอา ผู้สาว อยากกินอันเนี้ย <laughs> เอาตัวเอง เอาเหรอ อืม ไปหยิบเอา น่ะใส่ตะกร้า <laughs> แหม ขออันนึง ที่รัก ขออันนึง
เอาแค่นี้เลย
ขอขอขอสองอันสองอัน
ไม่
เอารูปหัวใจ เอารูปหัวใจเอานี้เอานี้ เอานี้ เอารูปดาวอันนึงอันนี้อันนี้ เออนั่นแหละ ส้มนี่บ่
แค่นี้แหละ
แค่นี้เหรอ อืม ลูกชิ้นอมแห้ง หวาน เอา เจ๊เอานี้ เอานี้ เอานี้ด้วยค่ะ เอาอย่างเดียวเหรอ มาได้นะคะร้านนี้อยู่แรกๆเลย ค่ะ